เออ ลองนึกภาพตามนะคะ ที่ทำงานยุคนี้อะไรๆก็ออนไลน์ไปหมด แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมงานมาสาย วิ่งมาแบบเฮ้ย ช่วยกดเข้าระบบบันทึกเวลาให้หน่อยสิ ดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะคะ แบบช่วยๆกันไป แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าไอ้เรื่องเล็กน้อยแบบนี้แหละ อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตจนถึงขั้นเออตกงานได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ มาเจาะลึกกรณีศึกษาจริง ๆ เลยจากคำพิพากษาศาลฎีกาของไทยนะคะ เป็นเรื่องพนักงานธนาคาร สาม คนค่ะ ที่ถูกเลิกจ้าง เพราะว่าไปช่วยกันบันทึกเวลาเข้างานผ่านระบบคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ ใช้รหัสผ่านของเพื่อนแท้ ๆ เลย
อืมหืมเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่าทำไมการกระทำที่ดูเหมือนเออแค่ช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆเนี่ย ถึงถูกตีความว่าเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับกรณีร้ายแรงตามกฎหมายแรงงานไปได้ค่ะ จนทำให้ถูกเลิกจ้างแบบไม่ได้ค่าชดเชยอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ งั้นขอเริ่มสรุปข้อเท็จจริงสั้น ๆ ก่อนนะคะ ก็คือมีพนักงานคนหนึ่งค่ะ ใช้รหัสผ่านของเพื่อนร่วมงานอีกสองคน ล็อกอินเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท
ครับ ระบบ เอช อาร์ ไอ เอส ที่ว่านี่นะ
ใช่ค่ะ โปรแกรม เอช อาร์ ไอ เอส เพื่อบันทึกเวลาเข้างานแทนให้ในวันที่เพื่อนสองคนนั้นมาสาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีบันทึกไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าคนที่สามเนี่ยโดนบันทึกแทนไปถึง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนคนที่ สอง แค่ครั้งเดียว
โห สิบเอ็ด ครั้งนี่
ไม่น้อยเลยนะคะ สิบเอ็ด ครั้งเนี่ย
ไม่น้อยเลยครับ ใช่ครับ แล้วประเด็นคือระบบ เอช อาร์ ไอ เอส เนี่ย มันเป็นระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือพนักงานเนี่ยเขาสามารถล็อกอินแล้วก็บันทึกเวลาจากคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ ที่อยู่ในเครือข่ายบริษัทไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องตัวเอง
อ๋อค่ะ
เรื่องนี้มันเลยแดงขึ้นมา เพราะดันมีคนเขียนบัตรสนเท่ห์
อืม
ครับ เป็นจดหมายร้องเรียนแบบไม่ระบุชื่อ ส่งไปที่ฝ่ายบุคลากรของธนาคาร
ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วทางนายจ้างเองที่เป็นธนาคารเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบภายในที่เอ่อชัดเจนมากๆ อยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ว่าพนักงานทุกคนเนี่ยต้องบันทึกเวลาเข้าออกงานด้วยตัวเองเท่านั้นเลย การให้คนอื่นทำแทน หรือเราไปทำแทนคนอื่นเนี่ยถือเป็นการทุจริต
ครับ
เป็นความผิดวินัยร้ายแรงเลย แล้วที่สำคัญคือรหัสผ่านที่ใช้เข้าระบบต่างๆ ของธนาคารเนี่ยนะคะ เขาจัดชั้นความลับไว้เลยค่ะ ระดับลับ
Confidential นะครับ
ใช่ค่ะ ตามมาตรฐานความปลอดภัย ซึ่งก็ถือว่าสำคัญรองลงมาจากระดับลับมากเท่านั้นเอง
ครับสำคัญมากทีเดียว ทีนี้มาดูในมุมของศาลกันบ้างนะครับ ทั้งศาลแรงงานกลางแล้วก็ศาลฎีกาเนี่ย ท่านเห็นตรงกันในหลายประเด็นสำคัญเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยการที่พนักงานคนหนึ่งเนี่ยใช้ username password ของเพื่อนอีกสองคน เข้าระบบ เอช อาร์ ไอ เอส ไปบันทึกเวลาทำงานแทนเนี่ยนะครับศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยทุจริตเลย เป็นการเอ่อป้อนข้อมูลเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์
อืม
เพราะมันคือการยืนยันตัวตนที่ไม่ใช่ความจริงไงครับทำให้ข้อมูลเวลาสถานที่เข้างานที่อยู่ในระบบเนี่ย มันไม่ตรงกับความเป็นจริงณตอนนั้นเลย
แต่ว่าคือในทางปฏิบัติจริง ๆ บางทีตามออฟฟิศอาจจะมีการหยุนหยวนกันบ้างเรื่องสายเล็กน้อย หรือสมัยก่อนอาจจะมีเซ็นเชื่อแทนกันบ้างนิดหน่อยทำไมกรณีนี้ถึงมองว่ามันต่างออกไปแล้วก็ร้ายแรงขนาดนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือศาลท่านมองแบบนี้นะครับว่า ถึงแม้พนักงานสองคนที่มาสายเนี่ย เขาจะมาทำงานจริงในวันนั้นๆนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีความเสียหายทางด้านการเงินเกิดกับนายจ้างโดยตรงก็ตาม
อืม
แต่หัวใจสำคัญเลยคือการกระทำแบบนี้มันเป็นการบันทึกข้อมูลเท็จลงในฐานข้อมูลหลักขององค์กรเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันกระทบโดยตรงเลยต่อความน่าเชื่อถือความถูกต้องของข้อมูลที่นายจ้างใช้ในการบริหารจัดการทั้งหมด
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจธนาคารสถาบันการเงินเนี่ย ความถูกต้องของข้อมูลความน่าเชื่อถือมันเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดอยู่แล้ว
จริงด้วยค่ะ
แล้วยังมีอีกประเด็นนะครับ คือการที่พนักงานคนที่ สอง กับคนที่ สาม เนี่ยเขายอมเปิดเผยรหัสผ่านส่วนตัวให้เพื่อนเอาไปใช้
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าจงใจฝ่าฝืนนโยบายความปลอดภัยข้อมูลของธนาคารเลย ที่กำหนดชัดเจนว่ารหัสผ่านเป็นความลับส่วนบุคคลห้ามบอกใครเด็ดขาด
อืม
นายจ้างเองก็ซีเรียสเรื่องนี้มาก ถึงขนาดมีมาตรการให้ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ เก้าสิบ วัน
ค่ะ
การยอมให้คนอื่นใช้รหัสผ่านตัวเองเนี่ย มันก็เลยเป็นการละเมิดข้อบังคับระดับลับอย่างชัดเจนเลยครับ สุดท้ายเนี่ยศาลท่านมองว่าการกระทำร่วมกันของทั้ง สาม คนเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงการขาดความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
ต่อหน้าที่ ต่อองค์กร มีเจตนาที่จะบิดเบือนข้อมูลจริง การกระทำแบบนี้ก็เลยเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานในกรณีร้ายแรง
อ๋อ
ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า วรรคหนึ่ง สี่ ของพรบคุ้มครองแรงงานเลยครับ
ผลสรุปก็เลยออกมาว่าศาลฎีกาท่านพิพากษายืนตามศาลแรงงานกลางว่า การที่ธนาคารเลิกจ้างพนักงานทั้ง สาม คนเนี่ย เป็นการเลิกจ้างที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว แล้วก็เป็นธรรมแล้ว
ครับผม
นายจ้างก็เลยมีสิทธิ์เลิกจ้างได้เลย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ใช่ครับ
ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าด้วย แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายใด ๆ จากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเลย
ถูกต้องครับผม เรื่องนี้มันให้บทเรียนที่สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคดิจิตอลแบบนี้เลย ที่เทคโนโลยีมันทำให้หลาย ๆ อย่างดูง่ายไปหมด สะดวกสบายไปหมด
ใช่ค่ะ
การกระทำที่อาจจะเริ่มจากความเอ่อความตั้งใจดีเล็ก ๆ น้อย ๆ อยากจะช่วยเพื่อน
ค่ะ น้ำใจ
ใช่ครับ อย่างการล็อกอินเข้าระบบงานแทนกันเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องละเมิดกฎระเบียบที่ร้ายแรงได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
อืม
แล้วสิ่งที่มันต่างจากสมัยก่อนก็คือ ระบบดิจิตอลเนี่ยมันบันทึกหลักฐานไว้หมดเลยนะครับ
อ๋อตรวจสอบได้หมด
ใช่ครับ ตรวจสอบย้อนกลับได้ชัดเจนมาก การช่วยเพื่อนแบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องน้ำใจแล้ว แต่มันคือการสร้างข้อมูลเท็จที่มีหลักฐานมัดตัวแน่นเลยในระบบ
โห น่าคิดจริง ๆ ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้ว กรณีศึกษานี้มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนเลยนะคะ ว่าไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความสะดวกสบาย การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยน้ำใจเนี่ย กับการกระทำที่มันเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงในที่ทำงานยุคดิจิทัล มันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่า การทำความเข้าใจกฎระเบียบขององค์กรให้ดีจริง ๆ แล้วก็การยึดมั่นในความซื่อสัตย์ต่อข้อมูลต่อระบบของบริษัทเนี่ย เป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ตระหนักรู้อยู่เสมอจริง ๆ ค่ะ